มื้อวานเรากินหน่อไม้ซุป มื้อนี้เรากินหน่อไม้ส้มแกงใส่ปลากดแซ่บๆ ซดฮ้อนๆครับ ก่อนอื่นเราก็มาตำเครื่องเริ่มด้วยหัวสิงไคตำให้ละเอียดครับ หอมแดงพริกสดใส่ลงไปตำให้มุ่นครับ พอมุ่นดีแล้วเราก็เอามาคั่วได้เลยครับ แล้วก็ใส่น้ำล้างโคกลงไปคั่วนะครับผม ในระหว่างนี้ก็หยอดน้ำปลาแดกลงจักหน่อยครับผม คั่วเครื่องหอมดีแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ส้มเราเลยครับ จากนั้นก็คั่วไปอีกจักหน่อย เติมน้ำให้ท่วมพอดี ท่าให้เดือดเราก็ทำการปรุงได้เลยครับ ผงชูรสกับน้ำปลาสองอย่างแค่นั้นนะครับ เพราะว่าน้ำปลาแดกเราก็ใส่ตั้งแต่คั่วเครื่องพู้นเลยครับ น้ำเดือดกำลังได้ที่เราก็ใส่เนื้อปลาเราลงไป ปิดฝาท่าให้ปลาสุก เราก็ตบท้ายด้วยผักกะแยงหอมๆเรานะครับ มาเด้อครับเด้อ บัดนี้มาซดฮ้อนๆแซ่บๆนำกันครับผม
เรียบร้อยครับผมกับเมนู โอ้ยโอ้ยยุงกัดยุงกัด กับเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดใส่ผักกะแยงหอมๆครับผมมาครับ มาซดฮ้อนๆนำกันครับผมอันนี้ หอม หอมหน่อไม้ส้มครับ โอ้ย มาครับ เห็นแล้วก็ซีมมาเลย ซีมนำกันแซ่บๆครับผม โอ้ โทษนะครับเด้อ มา ปลากดนะครับผม ปลากดปลาเนื้ออ่อน คาวแฮงก็บ่ได้นะครับ หางเพิ่น เนื้อขาวเนียนดีขนาดครับผม พู้นล่ะ โอ้ย หน่อไม้ส้ม ขาวงามดีหลายครับผม หน่อไม้ส้มแม่เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดไว้กินนะครับผม แต่ว่าบ่าวไมค์บ่ได้พาถ่ายเบิ่งจักเทื่อ <laughs> มีแต่เอามาเฮ็ดกับข้าวก่อนนะครับ ความว่าซีมแล้วครับ ข้าวสองคำนะ โทษเด้อครับเด้อ ขออนุญาตใส่มือครับ เลาะก้างออกดีๆก่อนนะครับ ออกบ่เบิด โอ้ เผ็ดอยู่ตัวนี้ ยังตำบักพริกตัวหน่อยเดียวนึง หน่อไม้ส้มคำใหญ่ๆ เลยครับ ฮ้อนก็ฮ้อนเลย ส่วงดีหลายแล้ว แซ่บครับผม มีไผมักคือกันอยู่บ่ กินยามมื้อเช้านี่แฮงสุดยอดเลยครับ โอ้ ใส่มือเด้อครับอันนี้ โทษหลายๆ ครับ โอ้ ฮ้อน มือก็สั่นพวกมือ ไป พอเนาะครับเนาะ สำหรับการซิมแกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้ ใส่ปลากดนะครับผม แซ่บๆ แซ่บอีหลีครับผม หาดลงน้ำข้างมา ไป ขอบคุณหลายๆ ครับ ในการรับเบิ่งรับชม อยู่ดีมีแฮงครับผม